สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามีแสตมป์เอ่อ เขาเรียกอะไร แสตมป์ตลกเออเขาเรียกกันว่าแสตมป์ตลกนะครับ ตลกยังไงหรอ ก็โดยปกติแสตมป์ทั่วไปนะครับ มันก็จะมีสีที่เหมือนเหมือนกัน ในราคาที่เหมือนเหมือนกันนะครับ ดูอย่างตัวแสตมป์ตัวนี้เนาะ มันเป็นแสตมป์ของฮ่องกง ฮ่องกง ในราคา five cent นะครับ โดยปกติที่เราเห็นกันทั่วไปนะ มันจะมีสีฟ้า เท่าที่เห็นเนาะ เห็นมาเยอะแล้ว แต่บังเอิญว่าแสตมป์ที่กำลังให้ดูอยู่นี้ เป็นแสตมป์ฮ่องกง เช่นกัน มีรูปพระนางเจ้าวิกตอเรียนะครับ ราคา five cent เช่นกัน รูปแบบเหมือนกันเป๊ะ ผิดกันที่แค่สีเท่านั้น โดยปกติ จะเป็นการผิดพลาดแบบนี้นะครับ ก็จะไม่นำออกมาใช้ แต่บังเอิญว่าแสตมป์ดวงนี้ได้ผ่านการใช้งาน มาแล้วนะครับ ตามตามที่เห็นนี่เลย ร้อยกว่าปีมาแล้ว จากประมาณว่าหนึ่งคริสตศักราชหนึ่ง เก้าศูนย์สองเนาะ ปั๊มตราฮ่องกงมาแล้ว ดังนั้นแสตมป์ตรงนี้จึงหายาก ใช้คำว่าหายาก ถึงยากมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเจอนะครับ ก็เก็บสะสมเอาไว้ วันหน้าจะมีราคา ถ้าเราเข้าถูกทางเนาะ โอเคครับ จากตรงนี้นะ เราจะให้ท่านดูแสตมป์ตัวอื่นต่อไปนะครับ ตัวอื่น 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 ตัวอื่นนี่เป็น อันนี้ว่าแปลกนะครับ ไม่รู้แปลกยังไงเนาะ แต่เห็นกระดาษใบแค่นี้ ราคา สองพัน บาทครับ เห็นเห็นเลยนี่ นี่ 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 ประมาณปีหนึ่ง แปดกว่าๆเนาะ อายุก็ร้อยกว่าปี เขาขายอยู่ที่ สองพัน บาท ซึ่ง เจอที่ไหนอย่าคิดว่าเป็นกระดาษไร้ค่านะครับ เพื่อนๆก็เก็บสะสม แล้วก็ศึกษานะครับ ดูจากข้างหลังเนาะ เห็นได้ว่าเป็น นี่นี่นี่ เห็นได้ว่าเป็นกระดาษแสตมป์นี่แหละ แต่ว่าไม่มีการปรุเนาะ ไม่ปรุข้าง ไม่ปรุซ้าย ไม่ปรุขวา ขายมาราคา สองพัน บาทไทยเนาะ อืม ก็ว่าแปลกอยู่เนาะ เพราะว่ามัน มันแพงอะ่ะ แล้วมันเราก็ไม่เคยเห็นด้วย อ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปก็ แปลกพอๆกันเลย ตัวนี้ ดูเหมือนจะเป็นประเทศเดียวกันเนาะ ไม่ปุเหมือนกัน พศอะไรก็ใกล้เคียงกันนะครับ ออกคริสตศักราช แต่ตัวนี้แพงกว่า ขายไม่ในราคาถึง สองพันห้าร้อย บาท ซึ่ง ก็แพง ถือว่าแปลกก็ได้เนาะ เพราะว่ามัน มันแพงอะ่ะ เนี่ย ถ้าไปเจอที่ไหนตัวเราเองเนาะ ก็คิดว่ากระดาษไร้ค่าไม่มีคุณค่าอะไร แต่นี่ราคาแบบนี้ ถือว่าเจอแล้วเก็บไว้นะครับ สะสมไว้ ตัวต่อไปเนาะตัวต่อไปนี่เลย อะไรเนี่ย one shilling เนาะ one shilling ของประเทศจาเมกาเนาะ ตัวนี้เขาก็ซื้อหากันโดยทั่วไปเนาะที่เขาขายมาให้ดูเลยละกัน นี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทอ่ะโห เว้ยใบแค่นี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทหยิบไม่ติด ลื่น นี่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  อืม เหมือนเดิมนะครับเจอที่ไหน เนาะอย่าคิดว่าไม่มีค่า กระดาษใบเล็กๆนี่มีค่ามากนะครับไงก็เก็บสะสมกันไว้ วันหน้าค่าจะทวีคูณเพราะว่าแสตมป์เนี่ยนับวันจะหายากนะครับ จะกลายเป็นตำนานเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยุคนี้ เขาไม่ค่อยใช้แสตมป์กันแล้ว โอเคครับต่อไปเป็นแสตมป์ตัวใหม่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 นี่ตัวนี้ ตัวนี้ที่เคยเห็นกันนะครับก็ขายกันโดยคนไม่รู้ราคาเนาะ ที่คนไม่รู้ก็อาจจะสักสิบยี่สิบแต่อันเนี้ยนักสะสมแสตมป์ เขาจะรู้ไงว่ามันมีสำคัญยังไง เรามาดูกันตัวต่อไปนะครับอันนี้ราคาอยู่นี่นะครับดวงนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทเป็นแสตมป์ที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่า มันมีความสำคัญอย่างไรยกเว้นคนที่ได้ศึกษานะครับเพราะแสตมป์เนี่ย มันหมายถึงว่า นานๆไปเนี่ยเขาจะเอาไว้ศึกษาประวัติศาสตร์ของการส่งจดหมายการสื่อสารนะครับ จึงมีความสำคัญที่เราจะเก็บสะสมไว้ เพื่อประโยชน์ของเราหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเพื่อมีแบบ เท่ๆ คนอื่นมี เราก็มีคนอื่นไม่มีเราก็มีเท่ดีออก อ่ะต่อมานะครับดวงนี้โอ้โหดวงนี้ก็แรงนะครับ อยู่ในราคาที่ สองพัน เห็นไหมครับเห็นชัดไหมดูดูดู โอเคก็นิ่งๆนิ่งๆอายุก็ร้อยกว่าปีนะครับ เสนอราคาไว้ที่ สองพัน บาทขายมาได้ไงครับกระดาษแผ่นนี้แสดงว่าต้องมีความสำคัญ เอาเรื่องอยู่ ดังนั้นเห็นแบบนี้มันสังเกตนะครับ เจอที่ไหนเก็บไว้ก่อน วันหนึ่ง อาจจะทำให้เรา เอาไปแลกขนมกินก็ได้ อืม ต่อมานะครับเรามาดูกันที่แสตมป์ไทยบ้านเราบ้าง แสตมป์ไทยบ้านเราเนี่ยนะครับเป็นรูปของ เอ่อรัชกาลที่ห้านะครับ อืมราคาเหรอ อันนี้เป็นแสตมป์แก้ไขเนาะใช้แล้ว ราคาดูกันซิว่าเท่าไหร่ ขายได้หนึ่งร้อยบาท แสตมป์ไทย เขาไม่ค่อยมีราคาสูงเหมือนต่างประเทศนะครับดังนั้น ก็ ก็สะสมเอาไว้วันหน้าก็มีราคาขึ้นมาได้เช่นกัน อืมดูไปหนึ่งใบแล้ว ไม่ใช่ฟุกนะครับ ใบต่อมา อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นรูป รัชกาลที่ห้านะครับ ราคาราคา เหมือนเดิมครับประมาณนี้เลย ประเทศไทยก็ เขาก็เล่นกันราคาประมาณนี้แหละดังนั้นราคาของแสตมป์ต่างประเทศ จึงมีราคาสูงกว่า อันนี้เป็นแสตมป์ตลกนะครับ ตลกของประเทศ อ่านว่าจาเมกาเนาะ ราคาของสองแสตมป์เนี่ย ราคาเดียวกันเลยแต่คนละสี ซึ่ง ใช้แล้วทั้งคู่เลย ดังนั้นเนี่ยน่าจะเกิดจากการผิดพลาดของการพิมพ์แสตมป์นะครับซึ่งอันนี้เป็นแสตมป์ตลกเขาก็หากันเล่นกันแต่ไม่รู้ราคานะครับ ต่อมาอันนี้อันนี้ไม่น่าจะผิด อันนี้หนึ่งครึ่งเนาะไม่มีตัวเปรียบเทียบแต่ตัวนี้ เป็นสีเขียวกับสีส้มนี่นะครับราคาเดียวกันเลยนะครับแต่เป็นสีเขียวกับสีส้ม ซึ่งแตกต่างกันพอสมควรดังนั้นน่าจะเกิดจากการผิดพลาดของการผลิตแสตมป์ออกมาจากไปรษณีย์เนาะที่ผลิต อืมถ้าเทียบกันแล้วนะครับอันนี้ สีเขียวราคาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ดี สีแดง หนึ่ง ดี อันนี้ก็น่าจะผิดอยู่แล้ว อันนี้สีเขียว ซึ่งมันก็ไปตรงกับ เมื่อกี้นี้นะครับ ตัว หนึ่ง ดี ซึ่งการคาดคะเนครั้งนี้แปลว่า ผิดราคาผิดสีนะครับ วันนี้ก็ มีมาให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆวันหน้า จะมาให้ดูกันใหม่ว่ามันมีอะไรบ้าง ของแสตมป์ที่เขาเรียกว่าแสตมป์ตลกเนาะยังมีอีกเยอะเลย ซึ่งถ้าเพื่อนๆนักสะสมคนไหนเก็บไว้ วันหน้าจะมีราคา จะทำให้ นั่นแหละมีราคาแหละ ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเราจะนำ ของที่แปลกๆมาให้ท่านได้รับชมกันอีก ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมสวัสดีครับ